รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กว่า 10 ปีในการเดินทางของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังคงออกเดินทางช่วยเหลือสร้างจุดเปลี่ยนชีวิตให้กับคนที่กำลังลำบาก โดยวันนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัวที่โชคร้าย แต่พวกเขาก็พยายามฝ่าฟันอุปสรรคกันอย่างเต็มที่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณผู้ชมครับ ทุกๆเคสนะครับที่เราไปช่วยเหลือเขาเนี่ยนะครับเราจะรู้ต้นสายปลายเหตุนะครับแต่ครอบครัวในวันนี้โชคร้ายนะครับซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นกับลูกชายของเขา วันนี้เราไปฟังเรื่องราวของครอบครัวนี้นะครับอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับไปครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณวาสนา ไม่รู้ว่าเป็นความโชคร้ายหรืออย่างไร แต่ก็ทำให้คนในซอยที่ผ่านไปผ่านมา หรือคนที่มาซื้อข้าวแกงที่ร้านเธอ อดสงสารในชะตาชีวิตของเธอไม่ได้
ก็บางคนก็เล่นกับเขาบางคนก็เฉยๆบางคนก็แค่ถามอ๋อน้องเดินไม่ได้เหรอน้องเป็นอะไรน้องอะไรเขาก็จะถามประมาณนี้เฉยๆค่ะนะก็เหมือนกับเขาเห็นแล้วเขาก็สงสัย บางคนก็มองอีกแบบนึงที่เราลูกเขาถามว่าทำไม ต้องเอาลูกออกมา เขาไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมต้องเอาลูกมาเหมือนกับเราเอาลูกมาเพื่อเรา ขายของได้ไหมมันอะไรแต่จริงๆมันไม่ใช่ เขาไม่สามารถอยู่เองได้โดยที่ไม่มี แม่มีพี่
นอกจากลูกชายที่พิการที่เห็นอยู่หน้าบ้านแล้ว ยังมีลูกชายที่พิการอีกคนในบ้าน ซึ่งทุกวันนี้คุณวาสนายังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของความพิการของลูกชายทั้งสองคนเลย
มีทั้งหมด4คนค่ะมีคนโตอายุ21ตอนนี้เขากลางวันไปทำงาน เรียนตอนเย็นเพื่อหาค่าเทอมของเขา แล้วก็น้องคนที่2ช่วยแม่ ขายของกลางวันแล้วก็ไปเรียนเย็น แล้วก็มีคนนี้17ปี เขาเดินไม่ได้เขาต้องอยู่กับเราอย่างนี้แล้วก็ คนนี้อายุ14 ปี เขาคลอดมาก็ปกตินะ แล้วก็มา6 เดือน อาการก็เหมือนกันเลยน้องไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่สามารถกินข้าวเองได้นั่งไม่ได้พูดไม่ได้ โอ้ทุกทางที่เขาแนะนำมาไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์โรงพยาบาลไหน แล้วก็ไม่ดีขึ้นจนเราบอกว่าเราหยุดทำนะ เอาส่วนนั้นมาเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุดให้เขาได้ความรักจากเรามากที่สุดก็พอแล้ว
ด้วยความโชคร้ายของโชคชะตาทำให้คุณวาสนาและสามีต้องช่วยกันดิ้นรนฝ่าฟันอุปสรรคทำงานกันอย่างเต็มที่ซึ่งพวกเขาก็สู้กันมาอย่างถึงที่สุด
ถึงแม้เราจะมีลูกสองคนที่เป็นแบบนี้จริงลูกคนอื่นเขาแย่กว่าบัดแย่กว่าเรา เขายังไม่ทิ้งลูกเขาเลย แค่ลูกเราเนี่ยเราต้องเลี้ยงคือเลี้ยงให้สุด
ช่วงหน้าเราจะเดินทางไปให้กำลังใจพวกเขากันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินทางมาที่กระทุ่มแบนเพื่อมาให้กำลังใจกับครอบครัวของคุณวาสนา เมื่อลูกชาย2 ใน 4 คนกลายเป็นคนพิการทำให้ครอบครัวของเธอใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเรื่องราวทั้งหมดเป็นมาอย่างไรไปติดตามกันครับ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
อะไรนะครับ
สวัสดีครับ
อะไร
นี่ขายอะไรจ๊ะ
ขายแกงขายข้าวกล่องค่ะ
ที่เราขายทุกวันเนี่ยก็คือมันต้องเอารายได้ตรงเนี้ย
ค่ะ
ไปช่วยเหลือลูกที่พิการใช่ไหม
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ได้กินไปด้วย
ได้กินไปด้วยแล้วต้องไม่ต้องไปออกทุนซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปวันวันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ขายตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ไปซื้อของตั้งแต่ตี 2แล้วก็ทำยาวมาเลยค่ะก็ถ้าออกมาหม้อแรกไว้ตี 5เราก็ได้ขายไปมั่งตี 5 6 โมงเรื่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีลูกพิการสองคนจริงป่ะ
จริงค่ะ
เป็นคนอะไรคนโตหรือว่าคน
คนที่3กับคนที่4ค่ะ
เกิดมานี่คือสมบูรณ์ครบทุกอย่าง
ปกติค่ะ
ปกติแล้วก็ค่อยๆกลายเป็นคนพิการ
10 เดือน
กล้ามเนื้ออ่อนแรงป่ะ
อ๋อ 10 เดือน
กล้ามเนื้ออ่อนแรงร่วมกับอาการเกร็ง
หรอเดี๋ยวเขาไปคุยได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของชีวิตคุณวาสนาเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาลูกชายทั้งสองคนที่อยู่ด้านใน และย้อนฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณวาสนากันครับ
แม่มีลูกกี่คน
4ค่ะ
สี่คนผู้ชายหมดเลย
ใช่ค่ะ
ไหนลองเล่าเรื่องเกี่ยวกับลูกชายสองคนนี้ฟังหน่อยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกับเรา
อ๋อ ตอนนี้ตอนเขาคลอดมาก็ คลอดในที่นี่อะค่ะคลอดปกติ ก็เหมือนเด็กปกติที่แบบนั่งได้ จับยืนกระโดดได้ แต่วันก่อนที่เขาจะแบบ เป็นอย่างเงี้ยเขาจะร้องมากๆอยู่วันกับคืนนึง
ตอนที่เขาเกิดมาเนี่ยหมอวินิจฉัยแล้วหรืออะไรเงี้ยคือเป็นเด็กปกติทั่วไปหมอไม่ได้บอกอะไรเลยใช่ไหมว่าอนาคตต่อไปเด็กจะกลายเป็นอะไรหรือว่าเป็น
ไม่ค่ะ
คือปกติเลย
ปกติคัดกรองทุกอย่างแล้วฉีดวัคซีนก็ไปที่เดิม หมอก็สแกนสมองแล้วก็ทุกอย่าง ก็หาสาเหตุไม่ได้แค่สันนิษฐานว่าน้องอาจเกิด การขาดอากาศหายใจชั่วขณะ
ลำบากไหมต้องมาดูแลลูกชายพิการ2 คน
เกิดลำบากไหม ก็ลำบากแต่เราก็ทำได้เพื่อ เราไปให้ใครเขาเลี้ยงไม่ได้เขาไม่สามารถอยู่กับใครได้เขาร้อง เคยไปจ้างเขาเลี้ยง เขาร้อง7 วันก็ทั้ง7 วัน เราก็เลยตัดสินใจไม่
เห็นลูกร้องแล้วสงสาร
<laughs> ให้ใครเลี้ยงเลยเลี้ยงเอง
สงสาร
ทำอะไรก็ได้ที่เลี้ยงลูกได้
6 คนเนี่ยที่อยู่ในครอบครัวนี้แล้วแบ่งหน้าที่กันดูแลอะไรกันยังไง
ก็คือสลับกันมีเขาก็คือเหมือนเราสัมผัสเราก็ ใครว่างก็จัดการใครว่างก็ทำได้อะไรเงี้ยหน้าที่แต่หลักๆก็จะเป็นของลูกชาย
พี่ชาย
ใช่ค่ะก็คืออาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องก่อนไปเรียนตอน
อ๋อคนนี้เลยเหรอ
สายๆอะไรเงี้ย
แล้วพี่ชายคนโตอ่ะเขาจะพอมาผัดยังไง
คือพี่ชายคนโตเขามีหน้าที่ของเขาเราขอแค่เขาไปทำงาน หาค่าเทอมเองแล้วก็ไปเรียนแล้วก็ช่วยบ้างตอนเช้าก็มาช่วยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาเพราะว่าเขาก็หนักในส่วนของเขาแล้ว
ครับ
เราเสียดายไหมเวลาที่ผ่านมาเราไม่ได้เที่ยวกับเพื่อน
เคยคิดครับแต่ว่า มันก็ต้องช่วยอะครับมันไม่ได้ครับ จุดที่แบบทำให้ผมไม่อยากแบบไปเที่ยวกับเพื่อนก็มีช่วงที่ว่า อยู่กับน้องสองคนแล้วน้องชักต่อหน้าครับ มันเลยแบบ
เขา กลัวน้องเป็นกลัวน้องชัก
อ๋อ
กลัวน้องเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าก็ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้ววันนั้นน้องก็ ไม่มีใครอยู่ก็เรียบร้อยใช่ป่ะ
ใช่
นี่คือสิ่งที่เขารู้สึก ไม่ไหว
ถ้าถามแม่นะ ภูมิใจกับลูกชายทั้งคู่เลย
ภูมิใจค่ะภูมิใจเขามากเขาเชื่อฟังเขาทำให้แม่สบายใจได้ทุกอย่างแล้วก็ผลการเรียนออกมาที่แบบ
ดี
3.97 3.8 อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
โดยที่ลูก
ไม่ต้องไปเรียนพิเศษ
ไม่เรียนพิเศษไม่ได้เอาการบ้านมาทำที่บ้านไม่มีคอม
ที่ผ่านมาทุกวันนี้ กำลังใจกับครอบครัวนี้มันสำคัญ
สำคัญค่ะสำคัญมากเลย
สำคัญมาก
ถ้าทุกคนไม่คอยแบบ ร่วมมือหรือ support กับเรามันก็ คนเดียวไม่ยังไงขนาดร่วมมือกันแล้วเราเหมือน เป็นคนนำเวลาเราเจออะไรหนักๆทีเรายัง แย่เลย เพราะทุกอย่างเหมือนเราเป็น หลัก
เป็นหลักเสาหลัก
ใช่ค่ะ
คือเงินได้ทุกเดือนใช่ไหมครับก็ได้มาคือก็ให้แฟนหมด คือให้แฟนซื้อแบบค่าใช้จ่ายคือค่าบ้าน แล้วค่าแพมเพิร์สของน้องนี่ด้วยนะครับแล้วค่ากินค่าซื้อของอะไรเงี้ยครับก็นึกถึงลูกที่เป็นอย่างเงี้ยครับผม เราต้องนึกถึงให้มากที่สุดอย่านึกถึงแค่ส่วนตัวของตัวเอง แล้วถ้านึกถึงตัวแต่ส่วนตัวของตัวเองอ่ะคือมันจะไปไม่รอดครับครอบครัวเราต้องรักครอบครัวและรักที่ว่าลูกเขาเป็นอย่างนี้ด้วยไงครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือ ชีวิตนะครับของ ครอบครัวหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเป็นครอบครัวที่ เกือบจะสมบูรณ์ขาดอะไรไปอย่างอีกอย่างก็จะก้มมาแทนและแทนอย่างดีซะด้วยนะครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันนี้ทางรายการมอบทุนทรัพย์นะครับ 10,000 บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยางชีพอีกหนึ่งถุงนะครับ มอบไปให้นะครับบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับ ครับ
อย่างเคสของคุณวาสนาเนี่ยนะครับทางครอบครัวเนี่ยผมจะไม่พูดถึงสาเหตุในการเกิดขึ้นอะไรกับลูกชายของทั้งสองคน แต่ผมขอชื่นชมนะครับกับสิ่งที่คุณวาสนาและกับลูกทั้งสองคนเนี่ยสามารถแก้ปัญหาครอบครัวได้อย่างดีมากกำลังใจให้กันและกัน
ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นไม่ว่าอุปสรรคจะอะไรมากมายแต่มันก็จะผ่านไปด้วยดี
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เวลาหมดลงแล้วนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมากๆค่ะที่ได้เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ ให้เราได้มีแรงมีกำลังใจในการ เลี้ยงดูลูกแล้วก็ทุนอันนี้จะเอาไปซื้อวัตถุดิบแล้วก็ให้ส่งให้ลูกเรียนแล้วก็เลี้ยงดูลูกต่อไปค่ะขอขอบคุณมากค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรา รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.